ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้าของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮง
วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้า วิ่งรูดสี่กับห้า ฟันห้า เจาะห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูดหนึ่งกับสอง ฟันสอง เจาะหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ สองสี่ สองห้า สองศูนย์ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูดห้ากับหก ฟันห้า เจาะห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด หกแปด หกสี่ แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูดสองกับสาม ฟันสอง เจาะสองห้า สองหก สองเจ็ด สามเจ็ด สามห้า และสามหก
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ